โอเค พูดไทยได้ไหม
ได้นิดหน่อยครับ
ได้นิดหน่อย โอเค
อ่ะลงมา
พม่าใช่ไหม
ใส่แกมือเลยพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาไปหลัง โอเค
เก้าคน
9 คน
ถูกต้อง
ไปยืนหน้ารถนะยืนหน้ารถ นั่งลงนั่งลง
นั่งลง
โอเค
ใช่ใช่
ถ่ายวิดีโอ
แบ่งให้เขาหน่อยดิ
แมสมีไหม
เอาใส่แมส
ใส่แมสให้หมดใส่แมสแล้วลงมาจากรถทีละคน
เอาลูกพี่เยอะจะได้ให้ลงละ
ใส่แมสใส่แมสเดี๋ยวลงมา
เอาใส่แมสลงมาทีละคน
ไหนนะถ่ายวิดีโอไหวไหม
ลงมาลงมา
อย่าถ่ายให้มันยาวเกินถ่ายแล้วก็หยุดบ้างถ้าไปอัดยาวเกินมันส่งไม่ได้วิดีโอแล้วหยุด สัก2 นาที3 นาที
เอาให้ เดินลงมานี่เลย
มา
เดินมานี่เลยเดินมาเดินมาหมดเลย ลงมาทีละคน ลง ลงมาลงมา ใครดูข้างหลังด้วย
มาเนี่ยมาเนี่ยมาข้างหน้ายังไม่ต้องไปเอา
มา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  แล้วล่ะ
ข้างหน้าก่อน ไปไป ไปไป ไป ไป